ภาพนี้เนี่ยถ้าไม่บอกไม่รู้นะคะว่า น้ำเป็นน้ำเหมือนกันเป๊ะ แต่ที่ไม่เหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมคะ คนละคนหยด นั่นหมายความว่าเราอะมีผลกับน้ำจริง ๆ สิ่งที่กำลังจะบอกในวันนี้ค่ะ ร่างกายของคนเราเป็นน้ำ 70%แล้วถ้าความคิดมีผลต่อน้ำจริง
ใช่
ความคิดที่ไม่ดีก็ทำลายตัวเอง
โอ้โฮ
ๆ ก็เหมือนฟังเพลง heavy metal
อะฮะ
ก็เหมือนการพูดคำว่าฉันเกลียดแก ฉันโง่แกโง่
ฉันโมโห ฉันโกรธฉันอาละวาด
อ๋อ อะฮะ
ค่ะ
คุณกำลังทำลาย 70%ของตัวคุณเองที่
ครับ
ของน้ำของเราเรากำลังสร้างน้ำเสีย
อยู่ในตัว เออ
อยู่ในตัวของเรา
อา
เฮ้ย
สมมุติเราไปว่าใคร
เฮ้ย
เออ
แกมันโง่
อะฮะ
จริงอยู่ค่ะ เรากำลังพุ่งเป้าไปที่เขา
แต่ตัวเราแหละเกิด
แต่เราอะความคิดเนี้ยมันผ่านเราก่อนนะคะ ผ่านน้ำในร่างเราก่อน ถึงจะไปกระทบน้ำในร่างเขา
ถึงออกมาเป็นเสียง
ใช่ ดังนั้นคนถึงบอกว่า เฮ้ยคิดดีมันจะดีต่อเราและคนอื่น